สวัสดีครับชาวชมวันนี้ผมจะมาทำม้าก้านกล้วยนะครับ อันนี้อุปกรณ์อันแรกของผมเลย นี่คืออันนี้ อันนี้ผมทำไว้อยู่แล้วปืนก้านกล้วย ปืนก้านกล้วยเกือบแตก มาขั้นตอนดูวิธีทำกันเลยนะครับ ใครอยากทำหาทำตัดต้นกล้วยบ้านตัวเองได้เลยนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลย Let's go
ลุกเร็ว ทำแล้ว เอาใบมันออกก่อน
จะมาเจอตัวอะไรนี่
เอาใบมันออกก่อน
ให้ท่านผู้ชมดูอะไรนี่ก่อน
อ่ะประมาณนี้
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
อันนี้เป็นหัวม้า
ตัวอะไรนี่
ทำหัวม้า ดูพ่อทำหัวม้าให้
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ
อันนี้หูม้า <laughs> อุ้ย
ชอบ
อันนี้หูม้า
โอ้
อู้หูม้ายาวไปเลย <laughs> หักมัน โหมันหักไหวไหมเนี่ย ม้าหูสั้นม้าหูสั้นหาอะไรมาเสียบ ก็เห็นมีเหล็กอยู่เมื่อกี้
มาได้ค่ะ <laughs> ไม่เป็นไร
มาม้าเรานะครับ นี่นะครับน้องๆเสียบเลย อุ้ยเกือบไปมันแข็งกันนะเนี่ย เสียบคอม้าไว้ก่อน เรียบร้อยแล้วครับนี่ ได้แล้วม้าต่อไปเอาเชือกมาผูก
มาแล้ว
เชือกมาผูกเชือกมาผูก เชือกมาผูก เชือกเรามาผูกมานะครับ ผูกหัวท้ายให้เป็น ให้คล้องบ่าได้
ข้องบ่าได้
แล้วตรงขาดมันไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย ตัดเมื่อกี้ ปลายสายมันอยู่ไหน
วออืนอกันปืนมาแล้ว
หางม้า
ห่างมา
<laughs> หางม้าครับทำหางม้าก่อน หางม้าครับ ฉีกเลยหางม้าแล้วก็ฉีกให้มันฟูๆ ฉีกไปครับ ฉีกเลยนะครับเนี่ยฉีกจะเป็นฟูๆเป็นหางม้า มัด เรียบร้อย นี่ มาพู มาเสร็จแล้ว มาเสร็จแล้วขี่ได้ ขี่เป็นไหม
ขี่ค่อยเป็นอย่างนี้ ไอ้แกแบบเนี้ย
ไป ขี่ไป
ว่ามันจะพังมากกว่า
เอาคล้องไหล่สิไอเชือกน่ะ
โอ้มันยาวไปแล้ว
หัวมาหัวหลุดลงมา
มาหัวหลุดครับ โอ้โห เรียบร้อยแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง
ตลกอ่ะ ออกออก ออก เร็วออก
บอกท่านผู้ชมนี้ไปหาทำเล่นกันนะครับ
ท่านผู้ชมไปหาทำเล่นกันได้นะครับ
ซ่อมแล้ว
ไปหาทำเล่นได้เลยนะครับ
เอา ขี่ไปขี่ดีๆ
ถ้าเกิดว่ามันหลุดอีกล่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่ามันหลุดอีกล่ะ
อ่ะ บอกท่านผู้ชมหน่อย
เอามา
ม้าคอหักไปแล้วครับ
เอา
ฝากกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดติดตาม กดคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปอะไรสนุกๆไปเลยนะคะ แต่ตอนนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปมา โอ้คอหักแล้ว